สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจอย่าหาทำมินิ ได้โพสต์ข้อความลงในเพจ โดยมีข้อความว่า สวัสดี พอดีไปได้คลิปนี้มา เลยถอดเป็นเสียงมาให้ช่วยกันฟังว่า ใครกันที่ข่มขู่คนในคลิป จนเจ้าตัวต้องรีบไปแจ้งความ ตั้งแต่เริ่มคดี เนื้อหาบางช่วง บางตอนเป็นการตัดเสียงออก ไม่ให้พาดพิงชื่อบุคคลใดๆยคส.เล่าว่าวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ได้ไปบ้านหลังหนึ่งเพื่อจะไปนอนเป็นเพื่อน หลังจากที่พบน้องชมพู่ แต่ต้องรีบกลับบ้านเพราะมีบางคนได้ขู่ว่าระวังตาย ในขณะที่เล่ายคส.ได้ทำท่าทางให้ดูว่าบุคคลนั้นทำท่าเอามือรูดไปที่คอยคส.ได้ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว ซึ่งกูคิดว่าน่าจะเล่าให้ชุดสืบฟังแล้วล่ะ นี่คือจุดเริ่มต้นของครอบครัวที่มีการข่มขู่ชาวบ้านว่าอย่าพูดมาก อย่ายุ่งกับคดีนี้เพราะอะไร เมื่อวานพอได้เห็นคลิปตัวเต็ม กูเลยให้ทีมแอดมินกลุ่มช่วยกันรื้อข้อมูลอีกรอบว่าวันที่ 15 ครอบครัวคนตายทำอะไรที่ไหนบ้าง พบว่ามีบางคนที่อยู่บ้านและบางคนไปรับน้องชมพู่จากโรงพยาบาลทำให้ตัดตัวละครออกได้บางส่วนว่าบุคคลในคลิปหมายถึงใครข่มขู่กันแน่ทำไมจะต้องข่มขู่กันตั้งแต่เริ่มคดี เบื้องต้นได้สอบถามไปยังบางสื่อที่ปักหลักอยู่ว่ายคส.เคยบอกไหมว่าโดนข่มขู่สื่อตอบว่ายังไม่มีการเปิดเผย เพราะฉะนั้นคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกมา ผู้พูดจะต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่พูดออกมา เปิดโปงว่าใครตัวตั้งตัวตีให้กับชาวบ้าน หยุดสัมภาษณ์กับสื่อ สอดคล้องกับคนชื่อดอกไม้ นามสมมุติ เคยเล่าไว้ อย่ามัวแต่ด่าไอ้พวยจนลืมไปว่า ใครบ้างที่น่าสงสัย สวัสดี
แต่อันนี้เหมือนกับว่าป้าคิดเองนะนี่ แต่เขาบอกว่าอย่าพูดมากเด้อเขาบอกว่า อย่างนี้นะ
ใครบอก
ในบ้านนะเขาบอกว่า เดี๋ยวเขาจะเชือดเจ้าเด้อ อันนี้นะเคยผ่าน
มีคนคู่บอกแม่
มีคนขู่ตั้งแต่น้องชมพู่ตายก็ไปแจ้งความไว้แล้ว
เขาเจ้าคู่ไว้จังไหน
วันนั้นน่ะบอก
จ้า
วันนั้นน่ะ แม่น่ะเดินออกมาทีแรกว่าพูดกันกับ บอกว่า วันนี้น่ะ <coughs> นอนบ้านน้องชมพู่เนาะ เพราะว่าเขามาหาแล้วเขาก็กลับแล้วคนก็เงียบ เราเป็นญาติกันก็นอนด้วยกันเนาะแล้วก็
เป็นญาติกันกับแม่น้องชมพู่บ่
เป็นญาติกันอยู่ตระกูลนี้น่ะตระกูล นี้น่ะยาย ก็เป็นลูกน้องชายของพ่อตาก็เป็น ลูกของน้องสาว มันตระกูลเดียวกันนี่แหละก็เลยพูด ว่าจะนอนทีนี้ลูกสาวบอกว่า ลูกสาวล่านะ
จ้าลูกสาว
แม่แม่แม่กลับบ้านเด้อค่อยกลัว
จ้า
<coughs> ก็เลย
อันนั้นคือมื้อแรกบอกที่น้องหายแต่บอกแม่
ไม่ วันนั้นไม่ใช่วันแรกวันที่เขาเอาศพไปพิสูจน์
อ๋อ
แล้วก็กลับมาวันที่ 15แม่ก็เลยบอกว่า
จ้า จ้า
เดี๋ยวแม่กลับก็เลยชวนพ่อกลับแล้วก็เดินผ่านหน้าบ้าน
จ้า
คนอยู่ฮะอยู่ที่ใต้ถุน บ้าน 4, 5, 6 คนนี่แหละ
จ้า
ก็เลยบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวจะตายหมดหังนั่นแหละก็เลยบอกว่าเอ้าใครพูด
เพิ่
ป้า
นเว้าใส่เจ้าบ่หรือจังได
ย่าทำไมกลับเร็วแท้ว่าจะนอนด้วยกันทำไมไม่นอน
จ้า จ้า
ลูกสาวกลัว
จ้า
เขาก็ตะโกนออกมาใส่เลยว่าไม่ต้องกลัวหรอกเดี๋ยวก็ตายหมดหังก็เลยบอกว่าโอ๊ยเกิดมาชาติเดียวตายก็ช่างหัวมัน
ฮู้อยู่บ่ว่าเป็นไผแม่
รู้ไปแจ้งความแล้ว
อันที่เขาตะโกนใส่นะบ่
จ้า
คล้ายๆเขาข่มขู่ไหม
ก็คล้ายข่มขู่อะไรอย่างนี้แหละก็เขาก็บอกว่าพูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดโลด แล้วแพงไว้ทำไมกลัวมันทำไมเนาะ
ห้ามเว้าแบบนี้นะบ่
ฮะ
เขาบอกว่าให้แม่ห้ามเว้าแบบนี้นะบ่
ไม่ต้องพูดอะไรเขาบอกว่าค่อยว่ารอเอาศพมาอยู่วันที่15นะรอเอามาจากอุบลน่ะ ค่อยเคยพูดว่า โอ๊ย ทำไมถึงทำกับเด็กน้อยเนาะ มานั่งรอกันหลายคนเน่ะเหมือนกับว่าเขาได้ยิน ถ้าจับได้นี่แม่จะเอาหัวมันไถดินไปเลย
อืม
ทำกับเด็กทำไมทำไมไม่ทำกับคนใหญ่
จ้ะ
ก็คงจะแค้นนั่นแหละแล้วก็
จ้ะ
แล้วทีนี้ก็บอกว่า จะให้สัมภาษณ์ไรเดอร์
เขาพูดแบบนี้บอก
อย่าให้สัมภาษณ์ไรเดอร์ กลัวไหม สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมคืออะไรย้ายร้านนี่ย้าย สี่เหลี่ยมบอก เอาสักแปดเหลี่ยมก็ได้ กลัวหรอ
อืม
ไม่เคยกลัวใคร
แล้วป้าอันนั้นนี่ก็คือแบบว่า ตำรวจตอนนี้เพื่อก็เอาข้อมูลไปเบิดแล้วว่าซั่นบอกแม่
ไปแล้วแจ้งความไว้แล้วตั้ง
จ้ะ
ไปวันที่18คิดอยู่ว่าโอ้จะไปแจ้งความไหม เขาก็บอกว่าแจ้งก็เท่านั้นแหละก็เลยไปแจ้งเป็นหลักฐานไว้ เวลาเป็นอะไรนะ
และก็ได้มีชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะได้โพสต์ข้อความ ลงใน Facebook โดยมีข้อความว่า ดูละครเรื่องเงิน เปลี่ยนได้ทุกอย่างเพิ่งจบ จะเล่าให้ฟังนะ มีผยบ.หมู่บ้านหนึ่ง มีหนี้นอกระบบอยู่300,000มีอยู่วันหนึ่งมีคนชื่อเนไปเคลียร์เงินเทพื้นวัด หลังจากนั้น จากที่ผยบ.ก็มีเงินไปคืนเจ้าหนี้ครั้งละ 150,000 บาท2 ครั้งครบจบ ปลดหนี้หมดแล้วจ้า และจากที่ก่อนหน้านี้ ตัวผยบ.เองก็ไม่ค่อยลงรอยกับเนเท่าไหร่ เดี๋ยวนี้เข้ากันแบบกลมเกลียวเป็นข้าวเหนียวหนึ่ง โดยเฉพาะเมียผยบ.ซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ถูกกันกับเมียนายเน มานานแสนนาน เดี๋ยวนี้นั่งกินข้าวด้วยกัน แบบชื่นมื่น แทบจะป้องกัน เลยละจ้า จบบริบูรณ์ปลอนี่คือละคร ซึ่งไม่ใช่ความจริงห้ามเอ่ยชื่อผู้ใดผู้หนึ่งเด็ดขาด เข้าใจนะจ๊ะ และก็ได้มีชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีข้อความว่า เมื่อกี้ งีบหลับฝันว่าดูละครเรื่องหนึ่งสนุกมากๆจะเล่าให้ฟังนะ ชื่อตอน นางแมวแก่ยั่วสวาท มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนสองหน้าและสองเสียง ชื่อว่ายาย่า พ่อของยาย่ามีสิ่งลี้ลับอยู่กับตัวบางครั้ง สิ่งลี้ลับนั้นไปรบกวนชาวบ้าน จนเกือบโดนไล่ออกจากหมู่บ้าน ทำให้ยาย่าเธอได้รับมรดกตกทอดมา ถ้าใครได้คุยกับยาย่านานๆ จะหลงไหล เคลิบเคลิ้มเหมือนตกอยู่ในพระวัง ยาย่าเป็นเจ้ามือ 11 ไฮโล มีลูกค้าทั้งชายและหญิงมากมาย หลายหน้า ทั้งในหมู่บ้านเดียวกัน และต่างหมู่บ้าน เนคอม ลูกค้า VIP มีลูกค้าต่างหมู่บ้านคนหนึ่ง เป็นผู้ชาย เป็นอส สมมุติชื่อ สมบุญ มีเมียชื่อแต๋วแต๋ว ได้เที่ยวมาแทง 11 ไฮโลกับยาย่า จนสนิทสนมกัน ในที่สุดก็ได้เสียเป็นเมียผัว ตั้งใจแทง 11 ไฮโล กลายเป็นแทงคนเขย่าซะงั้น มีอยู่วันหนึ่ง ในหมู่บ้านนั้น มีคนชื่อเนรคุณ รากเอาไม้มะค่าแต้ ที่พ่อตานามว่า เท่าเจ้าเล่ห์เอาไปซุกไว้หลังบ้าน เนรคุณก็ลากขึ้นมาอุปโลกว่า เป็นไม้ตะเคียนทอง ตีคล้องร้องเปล่าว่า ต้นไม้มะค่าแต้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิงสถิต อยู่ ทำให้มีคนไปกราบไหว้ และบอกว่าถูกหวยกันเยอะแยะมากมาย ก็มีคนจ้างรำแก้บน ยาย่าซึ่งหยุดจากการเขย่า 11 ไฮโล เพราะคนแปลกหน้าเข้าไปในหมู่บ้านเยอะ ขืนเขย่า มีหวังโดนรวบ ยาย่าเลยผันตัวเอง เป็นนางรำ แทบจะทุกๆวัน ก็จะมีคนจ้างให้รำเพื่อแก้บน และรำเพื่อแก้บน ค่ารำ500 บาท ถึง 1,000 บาทต่อครั้ง บางวันรำหลายรอบต่อวัน ทำให้ยาย่ามีรายได้ร่ำรวย จนเอาไปปิดหนี้ธ.ก.ส.หมดแล้ว ว้าว มีแต่เงิน มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่ยาย่าเตรียมตัวจะรำ จู่ๆก็มี แต๋วแต๋ว เมียของพี่สมบูรณ์ พรวดพราดเข้าไปหาชี้หน้าด่าทอยาย่าต่างๆนานา เพื่อสาดเสีย เทเสีย ในขณะที่แต๋วแต๋วกำลังกระโดดจระเข้ฟาดหาง ใส่ยาย่านั้น สมบูรณ์ได้โผล่พรวดมาทันเวลาพอดี สมบูรณ์โดดเข้า อย่าสึก แต๋วแต๋วเกือบจะโดน สมบูรณ์ลงแข้งเข้าให้ โดยที่มือพี่สมบูรณ์ได้โอบยาย่าไว้ในอ้อมกอด ส่วนตาพี่สมบูรณ์มองเมียที่ชื่อแต๋วแต๋วแบบจะกินเลือดกินเนื้อ ทำให้แต๋วแต๋วร้องไห้โศกเศร้าเสียใจกลับบ้านไป โถ น้องแต๋วแต๋วของพี่ผัวของเจ้าช่างโหดร้ายกับเจ้าเสียเหลือเกิน พี่สงสารเจ้ายิ่งนัก ยาย่านางคือนางแมว แก่ยั่วสวาทของแท้แน่นอน ตัดไปอีกตอน ยาย่าทำบ้านเป็นโฮมสเตย์มีผู้ชายคนหนึ่งไปพักด้วย ชื่อจิมิ ได้สอนยาย่าไลฟ์สดขายของ และทำช่อง ก็ทำให้คนทั้งสองสนิทสนมกัน วันเวลาผ่านไปสักพัก ทั้งคู่เกิดการขัดแย้งกันในเรื่องรายได้ คงคุยกันประมาณว่า มีรายได้แบ่งกัน และประจวบเหมาะกับสมบุญไปเห็นยาย่าให้ความสนิทสนมกับจิมิ เกินความพอดี เลยเกิดการหึงหวง บอกให้ยาย่าเลิกติดต่อกับจิมิ เลยหอบผ้าออกจากบ้าน ยาย่าไปหาที่อยู่ใหม่ หลับฝันอยู่ดีๆ สามีเรียกตื่นซะงั้น ไว้หลับคืนนี้เพื่อจะได้ฝันต่อ หรือฝันเรื่องสาวสวย กับหนุ่มห้าว กลางดีนะ ปลอห้ามเอ่ยชื่อใคร คนใดคนหนึ่งเด็ดขาด เพราะนี่คือความฝันซึ่งไม่ใช่ความจริง เข้าใจตามนี้นะจ๊ะ แฮชแท็กเจ๊มอยซอย8